คือไอ้หนอกมันเดินไปได้ด้วยกระบวนการหลายๆอย่าง ผมคนเดียวก็ไม่ได้เฮียคนเดียวก็ไม่ได้ ถ้ามีพี่ๆมาช่วยเนี่ย มันเลยวงล้อมันเลยหมุนได้ดีขึ้นครับ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ
พี่หน้าไม่รับ
อ่าพี่แมน
พี่หนังพี่ก่อนก็ได้
พี่
พี่หนังก่อนก็ได้นะ
เอา พี่แมนไม่รับหรอกพี่สีพี่สีหน่อยพี่สี
ได้ ในฐานะที่ทำงานร่วมกับพี่จิ๋มมาสามสิบปี
ล็อกอยู่ดีล็อกหน้าจอ
ขอบคุณมากค่ะที่เอ่อมาอยู่ไอหนองด้วยกันชวนมาสองคน แล้วก็เสียดายที่พี่ไปแบบกระทันหันมาก
ยังไม่ตาย
ขอให้พี่โชคดีและมีความสุขขอให้หมาพี่ทุกคนสุขภาพแข็งแรงด้วย
มา
ไอ้มอคค่านะมอคค่าขอให้แข็งแรง โอเคค่ะ
อาคุณสุ
ฮะ
กินก่อนกินก่อน
ไอ้ว่างเรียกเขาก่อน
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวร้องไห้นะ
ร้องไปเลย ร้องไปเลย
ทำงานสามสิบปีมันจะไม่มีรู้
เหมือนสามสี่ปีเลย
ต้องร้อง
I will keep my eye
Healthy, wealthy, and happy. I'm very proud with you, not even though you not so
เดี๋ยวร้อง
not so long time, but I'm very, very
Thank you, thank you.
เอาใครว่าว่า
ถ้าเราแปลออกเราจะร้องเลยตั้งนานแล้วเนี่ยเราแปล
เอาลิ้นลิ้น
เราเลยไม่ร้อง
ไม่ร้องไม่ร้อง
เอาลิ้นยางอ้วน
เอาพี่อ้วนเช็ดปากอยู่ครับแป๊บนึง
ไอ้พูดเรื่องที่ปากเช็ดทำไม
เดี๋ยวถือไม้มันเลอะ
ยิ้มไงยิ้มเร็วเร็วเร็วจริงแล้ว
เอาพี่
ยุ้ยไง
เอายุ้ยก่อน
พี่ก็ได้
พี่แหม่มมาพี่แหม่มมา
แล้วไปอ่านดู
พูดด้วย
เสียงเสียง
พูดนิดหน่อยพูดนิดหน่อย
เป็นความลับ
พูดเสียงว่านิดหน่อยก็ได้
อืมแล้วมาแอบนั่งอยู่
เอ้า
ยืนเลยยืนเลย
แล้วคู่กัดกันอยู่ เออยืนชิดชิดกันนะ
Don't cry, my my friend. I'm glad to be your friend and your joy to work here. I'm glad you remind me about ticket and event. I'm glad to be your friend work here. Thank you. Don't be sad. You are happy, happy.
Thank you very much.
For today.
จนกว่าได้พบกัน
เร่งปฏิกิริยาไง
อ๋อ
ปฏิกิริยากำลังเกิดแล้วเราเร่งดูดิ
เลยทิ้งแล้วไม่ทิ้งแล้ว
ไม่ทิ้งแล้ว
พี่ก็พีกอ่ะ
เอายังยังยัง
พี่จิ๊บ
ยังไม่ถึงเวลาก่อน
Hello.
เห็นกันแล้วก็ไม่ได้ร่วมงานกันเนอะเพิ่งจะมาเนี่ยแล้วก็ไม่ได้แบบจอยกันเต็มที่นะ ทุกอย่างอยู่ในตาหมดแล้วว่าไม่อ่านนะเดี๋ยวร้องไห้ มีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพรับรองพี่ต้องแข็งแรงแน่เลยเพราะพี่แบกเป้หนักมาก
พี่มีแรงแต่พี่
อะไรก็ได้ขอให้มีอย่างใดอย่างหนึ่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
เออาร์
หลังๆเราทำตาแดงแล้วนะ
ถ่ายรูปแล้วจะไม่สวย ก็เสียดายไม่ได้ไป Club Friday ที่มวกเหล็กด้วยกัน
ใช่
ชิงไปก่อนเราอีก
ชิงไปอีก
ก็น่าจะเกษียณพร้อมๆกันนะใช่ไหมเสียดาย
ไม่เป็นไรปีนั้นให้พี่
แม้จองไว้ว่าจะนอนร่วมห้องกันไง
ให้พี่เป็นนางเอกเลยปีนั้น
ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมาก
ว่างๆก็แวะมา
อาอิ๋วหน่อย
ถูกแล้ว
ก็ขอให้พี่จิ๋มมีสุขภาพแข็งแรงนะคะถึงว่าจะไม่ได้ร่วมงานกันโดยตรงนะคะแต่ก็ เห็น น้องๆได้อิ่ม
ไปแล้วตรงนี้ใช่ไหม
แล้วก็ตัวเองก็ได้ ส่วนบุญจากน้องๆได้ชิมขนมของพี่จิ๋มด้วย ก็ขอบคุณพี่จิ๋มมากนะคะ
อ้าวน้องอ้วน
คนหลังกดดันแล้วเด็ก
มานะโอ้ที่ต้องเอา
มาตรฐานสูงขนาดนี้
เราก็ยีนั่งฟังเลยมั้ย
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
ขอขอให้พี่จิ๋ม มีความสุขในทุกๆวัน เดินทางไปไหน มาไหนปลอดภัยปราศจาก
ภาษาจีนภาษาจีน
เหมือนอาซอมันอวยพรไงไม่รู้
<laughs>
ภาษาจีนอ่ะ
เชี่ยเชี่ย
ฮะ
อ้าวยกน้ำชาเลย
ยกน้ำชายกน้ำชา
เต้นหน่อยหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยหน่อย
เดี๋ยวร้องไห้
เดี๋ยวร้องอ้าวปิดท้าย
เด็กใหม่เด็กใหม่
เด็กใหม่
เดี๋ยวส่งมอบงานเดี๋ยวส่งมอบงานได้เลย ส่งมอบงานแล้วหน้าที่เลย
โอ้โหหนักมากเลยอ่ะ
งานหนักเลย
อะไรที่พี่เคยทำเตียก็ทำต่อแล้วกัน
รักษาคุณภาพสูงมาก
อะไรที่พี่เคยทำเตียก็ทำต่อ
ไม่แล้วแล้วไอ้ขนมที่ขยะนี่
เป็นหนึ่งนะหนึ่ง เดี๋ยวรู้แล้วแหละพี่ต้องต้องอ้าปากคายตะขาบไปเลย
อ๋อ
อ๋อเป็นไอ้นั่น
ทายาท
ทายาทศูนย์
ทายาท
ก็ขอบคุณนะคะพี่จิ๋มทุกๆอย่างนะคะ ที่เราอยู่ร่วมกันมาก็เกือบสามสิบปีนะคะ
สามสี่
ปีที่เราจักกันมาพี่จิ๋มก็
แล้วเป็นอย่างนี้แหละ
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างค่ะขอให้พี่จิ๋มมีความสุขนะคะมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็
ไม่มันมีหน้าเยอะไง
เยี่ยมน้องๆบ้างนะคะ
พี่จะรู้สึกดีมากเลยว่าเวลาถ้าใครผ่านไปผ่านมาหยิบปลาทูให้แมวด้วยนะ
ก็จะ
จะซาบซึ้งมากเลย
พวกเราก็จะคิดถึงพี่จิ๋มตลอด
สงสัยพี่จิ๋มไม่อยู่
ขอบคุณค่
รักและ
เนี่ย
รักและคิดถึงเสมอค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
พี่จิ๋มไม่อยู่เนี่ยมันคงหายไปหมดคอก
เมื่อเช้ากินวันนี้ มันไปเกิดใหม่เร็ว โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณในความมีน้ำใจของทุกคนด้วย
ตบมือให้หน่อย